สวัสดีค่ะ วันนี้หมอรินจะมาลงรีวิวให้ดูอีกนะคะ ช่วงนี้รีวิวอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยนะคะ แต่ว่าลูกค้าส่งมาก็เลยอยากส่งต่อนะคะ ลูกค้าคนนี้เพิ่งมาดูกับรินได้ไม่นานนะคะ แล้วก็เป็นลูกค้าที่ดูกันบ่อยพอสมควร แวะมาส่งข่าวว่าโปรเจกต์งานมีโอกาสที่จะได้ตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็โปรเจกต์งานนี้นะคะ เบาๆนะคะ ได้ที่ 30 ล้านบาทนะคะ ยินดีด้วยนะคะ นี่นะคะ ตามที่ลูกค้าเขียนนะ น้องรินที่บอกจะได้งานพี่ได้โปรเจกต์แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ โปรเจกต์นี้สามีนะคะเป็นคนรับผิดชอบนะคะ ก็แนะวิธีไป ก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างก็ตอนนี้จบเรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจไม่อยากพลาดคลิปดีๆ กดติดตามไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจโดยการกดหัวใจให้หมอรินนะ นี่คือรีวิวจากลูกค้าจริงไม่เชื่อให้ไปดูตามเพจ Facebook นี้ได้เลยค่ะ